นะครับลูกปลานะครับ ลองเห็นไหมทุกคน ไซส์ประมาณนี้นะ ใหญ่กว่าปลาหาง เล็กกว่าปลาหางนกยูงเล็กนิดนึง สวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านครับวันนี้เราจะมาอัปเดต ลูกปลากัดนะครับคอกที่เราเพาะพันธุ์นะครับ ว่าตอนนี้ มันโตขนาดไหนแล้วนะครับผม คอกนี้จะเป็นคอกของ นีโม่นะครับผม นีโม่นะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นลูกปลาไหมเอ่ยคอกนี้ผมเพาะเมื่อวันที่ ผมได้ไข่ครับนี่คือวันได้ไข่นะครับวันที่6เดือน1ครับปี64นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ11นะครับ11เดือน2ครับ เรามาดูกันนะครับว่า ลูกปลามันโตขนาดไหนแล้ว มันก็มีหลายไซส์นะครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย รอดไม่เยอะนะครับทุกคน เพราะผ่านหน้าหนาวนะครับเพราะเมื่อเดือนมกราครับเจอหนาวหนาวจะจัดไป หรือว่าไม่รู้ก็ตัวพ่อมันกินลูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ก็เพาะครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะครับ ลอง เรียกมันหน่อยเด้ ผมนับดูมัน 40-50 ตัวได้ครับคอกนี้ แต่ไม่เห็นมันเลยตอนนี้ ไปอยู่ไหนหมดเนาะน้ำเย็นนะครับตอนนี้น้ำเย็น ผมก็เติมน้ำมาประมาณครึ่งลังโฟมนะครับตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ คอกนี้เป็น Super Red นะครับ Super Red HMPK นะครับผม ประมาณ40ตัวได้หรือเปล่าไม่รู้ครับคอกนี้ ก็จะมีฟากฟางข้าวที่ผมใส่ไปตอนแรกครับ แล้วก็เศษใบหูกวางนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เอาออกนะครับคอกนี้ อันนี้ก็เป็น Super Red PK นะครับหางแตก2นะครับผม อันนี้ยังไม่ค่อยได้เติมน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาให้อาหารดีกว่าครับไม่รู้เห็นไหมลูกปลาเนี่ย เห็นไหมครับตัวมันประมาณนั้นนะครับ กล่องผมก็สูบยากยาก เห็นลูกปลาไหมครับ ครับ <laughs> เคาะมันหน่อย นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน ดูคอกนี้ดิ เห็นไหมครับมันว่ายน้ำ ตกใจ เดี๋ยวมาตักไรแดงนะครับให้อาหาร มันหน่อยละกันนะครับนี่ครับนี่คือกระมังที่ผมเลี้ยงไรแดงนะครับ มีอยู่1 2 3 4 5หลักๆมี4กระมังนะครับ หลักๆมี4กระมัง มีกระมังเล็ก ทำไว้เฉยครับกระมังเหลือ เรามาตักกันนะครับ เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน เรามาดูไรแดงนะครับ เยอะไหมทุกคน ตอนนี้ผมตักใช้ไปทุกวันนะ ผมเติมสารอาหารให้แล้วก็เติมน้ำเขียวให้ สารอาหาร ที่เลี้ยงไรแดงน้ำใสครับ ทำตาม แต่หลายๆคนเขาทำกันนะครับ หาดูได้ใน YouTube นะแต่ละช่องแต่ละคนเขาทำกันไว้นะครับ สูตรตามนั้นเลยนะครับ ว่างๆผมจะมาทำรีรันสูตรให้ดูนะสูตรคนอื่นเขานะครับ <laughs> อันนี้น่าจะเกิน โอ้ทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกระมังเนี่ยครับ กระมังนี้ทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ปกติ5วันนี้ควร เทเปลี่ยนทำใหม่แล้วนะครับ 5-6 วันนี้ก็ เยอะแล้วนะถือว่าเยอะแล้วนะ มีหรือเปล่าครับ อันนี้ก็มีนะครับมีลงเรือหน่อยๆ อันไหนใส่น้ำได้ผมใส่เพาะไรแดงหมดนะครับ แต่ถังดำนี้ผมใส่แค่สารอาหารนะครับถังดำเนี่ย ไอ้พวกกระมังเขียวๆนี้ผมเพิ่งทำ เมื่อวานนะครับมันยังไม่บูมนะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณสัก3วันก็น่าตักได้นะครับ อันนี้ ตอนมันบูมนี่เยอะมากนะครับกระมังนี่ นี่ครับ แค่นี้ครับให้ลูกปลา 3-4 คอกครับ ถ้าลูกปลายิ่งโตต้องยิ่งเพิ่มไรแดงนะครับอาหารนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าขาดสารอาหารไปนี่ ขาดไรแดงไปเนี่ย ลูกปลาชะงักเลยนะครับไม่โตเลยนะครับ นี่นะครับ ไรแดงไรแดง เทให้เลยแล้วกันนะทุกคน กะเอานะครับ ปกติผมจะใช้ช้อนตักนะ วันนี้ถือกล้องด้วยมือนึง เทเลยแล้วกันนะครับ คอกนี้กินเยอะครับเนี่ยคอกนี้เยอะมากครับ คอกนีโม่เนี่ย คอกนีโม่นี้ กินจุมากครับโตไวมากครับ คอกนี้ เป็น Super Red นะครับ Super Red ที่เพาะพร้อมกัน4คอกนี้ ลูกปลาคอกนั้นไม่รอดนะครับทุกคน ตายหมดเลยนะครับ ลูกปลาร่วงนะครับ ที่มันฟักช้านะทุกคน อันนี้ผมก็จะเพาะไล่เรียงกันนะครับ4คอกนี้ในรังโฟมนะครับ อันนี้ผมเพาะใหม่นะลูกปลาเพิ่งได้ 2-3 วันเอง เฮ้ย ประมาณนั้นนะ 2-3 วัน เพิ่งให้อาหารไปเมื่อวันก่อนเริ่มให้อาหารไรแดงนะ แต่มันก็ว่ายบินนะ มันกินอาหารได้แล้วนะ ก็จะเป็นพ่อปลา ก็เป็นตัวเดิมนะครับ Super Red Red Dragon ตัวเดิมนะครับ ที่เพาะไปคอกแรกแล้วมันลูกปลาร่วงหมดเลยนะ อันนี้ผมก็เพาะใหม่นะครับ น้ำไม่เหลืองนะครับน้ำไม่เหลืองน้ำใสเลย ไม่ได้ใส่ใบหูกวางเยอะนะครับ ก็คือน้ำคอกเก่านะครับ ที่มันร่วงผมก็ดูดเอาปลาที่ตายออกครับลูกปลาที่ร่วงก้นบ่อ แล้วก็ จับตัวเมียใส่ใหม่เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยทุกคน สังเกตดีๆนะครับลูกปลา อยู่ก้น รังโฟมนะครับก้นบ่อนะครับ ก็ไซส์ก็ประมาณไหนเนี่ย ไซส์มันจะโตไม่เท่ากันครับตัวน้อยๆยังมีอยู่เลย